สวัสดีจ้า สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน สุขสบายดี พบพ้อกับพอลล่ารากินีพี่น้อง กะสวยกะอย่างคนซักกะหลาย พบพ้อกันยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะ ฮะ หลายบ่ มื้อนี้กะบ่มีหยังหลาย มื้อนี้ออกมานากับลูกสาวลูกชายสองคนสิมาเก็บเห็ดเฟืองพี่น้อง เก็บเห็ดเฟืองไปแกง อาจสิแกงใส่หน่อไม้หรือแกงใส่หวายยังบ่รู้เลยพี่น้อง โอ้ย โซหน้าผากกว้างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คนจะงามงามที่ใจใช่ฉีดหน้า คนจะสวยสวยวาจาใช่ผา พี่น้อง แต่ได้ก็ขอบคุณเอื้อยไข่แก้วหลายๆ เด้อเจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อสำหรับสายบุญสายกุศลพี่น้อง สายนั้นได้เป็นสายทานสะพานบุญเพิ่นสร้างอีกแล้วพี่น้อง สายถนนคอนกรีตเข้าวัดพี่น้องเอ้ย มูลค่าก็หลายพอสมควรประมาณ 2,000 ดอลลาร์จ้าพี่น้องจ๋า แต่ก็ขอบคุณเอื้อยไข่แก้วและใส่นะให้น้องได้เป็นสายทานสะพานบุญเพิ่นสร้างกับบ้านเวินคูนนี่ก็หลายพอสมควรพี่น้องเอ้ย ได้บุญได้กุศลนำกันว่าสิเป็นเอื้อยไข่แก้วหรือว่าเป็นเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาเบิ่ง โอ้ย ก็คือผู้ชายเด้อเหรอพี่น้องเบิ่งกะซ่างดอก <laughs> สวยคือเก่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมาหาเลาะเก็บเห็ดเฟือง ใส่ลูก
นะ เขาเห็นแล้วนะ
อ่ะ
มันเก็บได้บ่ ไปป้าลุง
อันนี้กะลูก
ป้าลุง
เก็บยังล่ะ
เห็ดเฟือง
ใส่งามบ่ โอ้ย งามนะพี่น้อง มีอยู่ฝน พอฝนตกห้ำช่วงหน้าก่อนหน้านี้ฝนบ่ค่อยตกห้ำเลยบ่มี ลูกสาวเขาก็อาบน้ำแล้ว ผมก็บ่ทันแห้ง ดอกน้อยมันถมให้คืน นี่ดอกแกนบ่ละนี่ ใช้ได้ปะ
หนองแห้ง
นี่บ่ละ
เอาเหนียว
มันเหนียวบ่ ฝนมันกระตกบ่แห้ง มันเลยเปียกบ่หลายเลยออกหน่อยพี่น้องเอ้ยนี่นะ ฟางเฟืองยังกองเฟืองยังแห้งอยู่ เนี่ย กองเฟืองยังแห้งอยู่ ฝนตกพอรินแฉะๆ เมื่อคืนพี่น้องเอ้ย ว่าจะได้ไปยามต้อนยามหลีกะ ฝนก็ตกบ่แห้ง
มันกว่า
แต่จักดอกละ
เนี่ย
ใช่ กลาได้จักดอก ตะ
สอง
สองบ่
โด
พี่น้องเบิ่งดู ดอกใหญ่บ่ อ้าว
น่ะ จ้า เขี่ยกินไปยังกินนะเห็ดเฟือง
เอาละ ให้ป้าลุงเบิ่งดูมันใหญ่ดอกใหญ่บ่เห็ดนะ เดมา เออ
น่ะ บ่แห้งเลย
เพราะมันหิวหญ้า
พี่น่ะ ดอกใหญ่หนึ่ง
ใช่ ดอกใหญ่บ่
เออ พี่น่ะ
เออ ได้ดอกใหญ่แท้
แถวนี้ แถวนี้เลยแหละ แม่ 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 อีดำ อีดำนี่น้อยอยู่ มันสิใหญ่เลย
อีดำน้อยบ่
สิใหญ่เลย
เออ เขาเอิ้นอีดำน้อยบ่ เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่ง บ่ เปิดข้างเทิงมันนั่นล่ะ
ข้างลุ่มมันบ่มีนะแม่
มีแต่ข้างเทิงมัน เออ เคลียร์เบิ่ง เคลียร์ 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 ปวกหลายเนาะ
ดอก ดอกอะ มีดอกใหญ่ มีต้น มีแต่ปวก
บ่มีสับเห็ดแต่มีแต่ปวก
แถวตีนมันก็มีนะจ้าเด้อ อีหยัง เห็ดนั่น เห็ดรัง เห็ดเฟือง
เห็ดหยังกะล่ะ
เฟือง
แม่นบ่ เห็ดเฟืองบ่ เขาเอิ้นเห็ดหยัง เห็ดเฟืองบ่
หาก็บ่เห็น บ่เห็นเลย รถถมไว้
เป็นไสคือบ่เห็น
ผู้เจ้ารถถมเบิดแท้ๆ หั่น
มีบ่ สองพี่น้องเก็บเห็ดเฟืองอยู่พี่น้องเอ้ย กินบ่ล่ะ เออ มันกินเนาะ เอา อย่าเล่นลูก อย่าเล่น
มันจะออกมาพอแห้ง มันบอก จะออกมาพอแห้ง มา เฟือง มา เห็ดเฟืองนะแม่ เปิดตา
ถมไว้ ถมไว้ เออ เห็ดก็ออกบ่หลายดอก
เอาเห็ดเฟืองขึ้น
น้องหลานสาวก็ออกมาเลี้ยงงัวมื้อนี้ ออกเอาหญ้ามาให้งัว หลานสาวแอมคนสวยจ้า อยู่กับไฮ่กับนากับป่าแหละ ออกเอาหญ้าให้งัว
เป็นน้ำหญ้าเพิ่นน่ะ
ใส่เครื่องหญ้า ตัดหญ้า ตัดเอาเฮ้ย ว่าเป็นแค่บ่นางมึงคือแดง
เขาอันพ่อซื้อของเขานะคะ อันนั้นเขาให้เขาเด็ดปีกมัน
เด็ดปีกแล้วก็แดง ใส่ถุงมือ
เพิ่นนะคะ
มา เอาสิลองสิกู
เจ็บ
ไปตัดจะใส่กระหยาละ น้ำหลาย
พอเราไปตัดอยู่เฮือนเนาะ ว่าเอาออกบ่ได้
ดึงออก ดึงออกก่อน เออ
มีแต่น้ำ
ดึงออกก่อนจากเทน้ำหลัง
มีน้ำบ่ตะ
น้ำพี่หมอบหลาย น้ำได้ละ
จ้า น้ำ ไม่ได้ยาน้ำเลยเด้อมึง
บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เริ่มถอกพวงเลยเด้อ ข้าวก็เริ่มออกหมากแล้วพี่น้อง เป็นข้าวงัน
ข้าวนั้นเขาเจ๋งหลาย
บ่
ตาอย่าไปเห็นมาตา น้ำปัก น้ำปัก ตา น้ำปัก
น้ำลายได้ละ
ตา น้ำปัก
ตา อย่าไปของเอื้อยกลัวเหรอ
น้ำนี่ น้ำนี่ น้ำ น้องอยากพี่บอกมันยังเหยียบ
บ่ได้ยาน
ไปให้งัวบ่
เอ้ย
มันสิอยากออกแค่คอกนะ
โอ้ย จุเพิ่นนะ
ให้งัว
อีปานนั้นแม่บ่ได้มีน้ำ แต่ว่าน้ำก็เต็มกระสอบ
น้องงัวมึงมาสัตว์ใส่ นี่
น้ำมันก็กินเฉยเลยเนาะ
อย่าไป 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 ปล่อยมันออกมากินนอกเลย
ดังโด่งให้งัวละ
ตัดเอาดังงัว
อย่างงัวดังโด่งบ่
เพิ่นดังแหม่
บ่แหบ งัวบ่ดังโด่งนะ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย พาหลานออกมาเก็บเห็ดเฟืองก็ได้น้อยเดียวนึงดอก พอเอาหญ้าให้งัวพอดี เสร็จวุ่นเจ้า เสร็จวุ่นเนี่ย
ป้า ปะลงละ ปะลง
ปล่อยนี่แล้วจะแก็บออกมากินข้างนอกลูก
ออกมากินนอกพี่ ปล่อยมันออกมาไป ปล่อยมันออกมา
มันสิหมุนกันอยู่พุ่นนั่น สามายายกินมันสิซนกัน ผู้ไปเทน้ำเอื้อย ผู้ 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 ปล่อยตัวน้อย โอ้ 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 ตาย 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 <laughs> อ้าย งามงามงัวแม่นี่ งัวก็เป็นงัวบ้านนะพี่น้อง
ผูกได้ปุ๊กลุกนะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
จูบดออกไปพุ่น
ปุ๊กลุกบ่ได้ใครกัน แม่
ซื้ออีแว่บ่
บ่ ถอย
ตัวเทิกบ่นั่นนะ
เฮ้ย
ที่บ่ค่อยเห็นน้องติง น้องต้า น้องตีเข้าคลิปปานใดยามกลางเว็นนะ เพิ่นล่ะพี่น้อง เพิ่นออกไปเลี้ยงงัวซอยป้าเพิ่น เลี้ยงงัวแล้วก็เล่นน้ำ มักเล่นน้ำ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย ยังเพลียอยู่ ฉีดวัคซีนมา ฉีดวัคซีนมาสองมื้อยังเพลียอยู่จ้า
ขี่รถก่อน
สามมื้อนี่แหละพี่น้อง ปะเมือปะ สิเมือตอนใด เมือ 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 พี่น้อง กะซั้นก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง ขอบคุณสู่คนสู่คนที่ติดตาม ที่กดไลค์กดแชร์นะจ้า ที่เป็นกำลังใจครอบครัวสุขสันต์หรรษา ขอบคุณหลายๆ จ้า วันนี้ก็บ่ได้ไปหากินอยู่ ตื่นมารู้สึกเพลียพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฉีดวัคซีนนะฮะ ก็ฉีดได้สองมื้อ เด็กๆ ก็กลับแล้วจ้า พี่น้องเอ้ย จะได้ก็ขอบคุณสู่คู่สู่คนเยอะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เราพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง บ่สิผิดพลาดทางเทคนิคการถ่ายภาพ หรือว่าคำเว้าคำจา จะได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆ เด้อจ้า สบายดีเจ้า สบายดี <laughs> ปิดหัวปะแม่แล้ว